สวัสดีครับผมมื้อนี้นะครับมาพบมาพ้อกันกับสวนเกษตรข้างบ้านแบบพอเพียงตามรอยพ่อสวนเกษตรอินทรีย์ครับ กับมื้อนี้พามา เบิ่งสวนนะครับมาเบิ่ง อ่าการเปลี่ยนแปลงของผักนะครับ อ่ามีตายแหน่เกิดแหน่นะครับ เนื่องจากว่า ปัญหาก็คือ ดินนะครับ ดินที่เราผสม บ่ได้หมักไว้นะครับ พอผสมแล้วเอาขึ้นใส่แปลงแล้วก็ปลูกเลยนะครับ นี่คือปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ ปัญหาของ การที่เราบ่ อ่าหมักดินไว้ก่อนนะครับ แต่บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าที่บ่ได้หมัก ไว้เนื่องจากว่า ผักสลัดที่ผมเพาะไว้เนี่ยมันได้อายุแล้ว อาจจะเป็นก็เลยต้อง เอามาลงก่อนนะครับ มันก็เลยเกิดเหตุจั่งซี้นะครับ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบกับ แปลงที่ เขาเรียกว่าดินน่ะมันเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะครับหมักคือปลูกมาสองสามเที่ยวแล้วนะครับ นี่นี่คืออายุ จริงๆมันต้องได้ลักษณะนี้นะครับ มันต้องได้ รูปแบบลักษณะนี้นะครับผักสลัด นี่คือผักสลัดที่ ลงในดินที่พร้อมแล้วนะครับ อ่า แต่ว่าดินตัวนี้ <coughs> แปลงนี้นะครับ เขายังบ่พร้อมบอกง่ายๆผมบ่ได้ หมักดินไว้ เนื่องจากว่า พันธุ์ผักสลัดที่เพาะไว้มันได้อายุแล้วจำเป็นต้องเอาลงนะครับบ่เป็นหยังครับตายแหน่บ่ตายแหน่ก็ มันก็สิเหลือหลายอยู่ ก็ ถือว่า ถ้าเราบ่ลงมันก็บ่มีแปลงเอาลงแล้วจำเป็นต้องลงนะว่าง่ายๆความจำเป็น อ่าโอเคครับผมคำนวณผิดเอง ในการ เพาะนะครับ มันก็เลยเกิดเหตุจั่งซี้บ่เป็นหยังนะครับ นี่คือ ถ้าเราเฮ็ดได้มันจะเป็นลักษณะนี้ครับ อายุใหญ่แล้วนี่จะได้ตามอายุเขาเลยลักษณะนี้นะครับ อ่ามาเบิ่งอีกแปลงหนึ่งครับ แปลงนี้ก็ ดินเขาดีอยู่แล้วนะครับ อ่ามันจะขึ้นลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าดินบ่ได้หมักไว้นะครับ จริงๆมันต้องหมักไว้สิบห้าถึงยี่สิบมื้อนะครับ จนกว่า อ่า มูลขี้งัวอ่าบอกง่ายๆขี้งัวนั่นล่ะ จนกว่าขี้งัวมันสิหายร้อนก่อน หรือกลายเป็นปุ๋ยก่อน มันถึงจะ อ่าบ่เฮ็ดให้ต้นพืชตายนะครับ อันนี้ก็คือแปลง ผักสลัดคอสนะครับ กินนำแหน่ขายนำแหน่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งแปลงผักกาดนะครับ ผักกาดขาวที่เอาลงไว้นะครับใน YouTube นะครับ นี่ครับเหลือรอดซ้ำนี่แหละครับ เนื่องจากว่าหนึ่งละ เอ่อแม่ง เขาเรียกกันหอยทากจริง นี่ครับตัวน้อยๆนี่ เนี่ย เยอะมากนี่ กินเบิดเลยลงมือเดียวกินไปครึ่งหนึ่ง นี่ครับตัวกันสำคัญ เยอะมากๆครับตอนคืนนี่ขึ้นมาเต็มเลยนะครับ กะยังบ่ทันรู้ว่าสิกำจัดแบบใด เพราะว่าเราปลูกเกษตรอินทรีย์ก็ต้องมีปัญหาในลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับทุกคนต้องประสบปัญหาตรงนี้อยู่แล้ว แต่วิธีการแก้ปัญหาเราก็ต้องศึกษานะครับศึกษาเรียนรู้ไปตามธรรมชาติของมัน นะครับ บ่แม่นเอา สารเคมีมาทางโลดบ่แม่นนะครับ ก็บ่เป็นเกษตรอินทรีย์นะครับ นั่นคือว่ามันหลักการของเกษตรอินทรีย์นะครับเกษตรอินทรีย์คือปลูกเพราะเราปลูกอยู่ปลูกกินเองอยู่แล้วนะครับ บ่จำเป็นต้อง ใช้สารเคมีมาทำลายเจ้าของนะครับ ไอ้พวกนี้ก็เป็นพริก พริกพวกนี้เก็บกินตลอด แต่ปลูกใส่ถุงดำ ใส่ถุงดำ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่ง ดอกผักขิกหรือดอกผักกระจร ผักขิกผักกระจรผักสลิดจักจะซื้อหยังบุหลายซื้อเหลือเกินเนี่ยออกแล้วครับ ได้ประมาณ อาทิตย์กว่า อาทิตย์กว่าเริ่มเริ่มแตกยอดแล้ว นี่ครับ อันนี้เป็นผักชีลาว ผักชีลาวยังปลูกขึ้นอยู่ช่วงนี้แต่ผักชีจีนนี่ผมปลูกแล้วบ่ขึ้นเลย เดี๋ยวทดลองใหม่ ช่วงอากาศร้อนกับช่วงน้ำฝนนี่ เป็น ผักที่ค่อนข้างปลูกยากนิดนึง แต่ถ้ายามหนาวนี่ปลูกอย่างนี้ก็ขึ้นครับ อันนี้เป็น บีทรูท บีทรูทก็ ถือ ถือหยังเอิ้น แมลงที่กินหอยทากกินแหน่กินใบ อ่ากินใบกัดกร่อนกินเบิดเลย แมงหยังเอ่ยดำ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 อยู่ไสล่ะยามคืนคือหลายแท้ล่ะ บ่เห็นซ้ำ เฮือเอาอั่นใบอันนี้มาใส่บ่นี่ครับ เขาเอิ้นใบหยังบุ มีทั้งใบสาบเสือ ใบสะเดา แล้วก็สมุนไพรอิหยังนี่ขมขมอะ ต้มมาใส่กัน แล้วเอาน้ำมาฉีดแล้วเอาใบใบต้มแล้วเอามาโรย หายเลยอะ ก็หายไป หายไปหลายอะ ปกติเต็มเลย นะครับ อันนี้คือวิธีการกำจัดหรือไล่แมลง นี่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 ตัวนี้ เนี่ยไอ้ตัวนี้นี่เยอะมากเนี่ย เนี่ยเห็นแล้วโอ้ยมานอนอยู่พี่พี่เตรียมอยู่พี่ ว่ามันมันสิหนีมันตัวนี้ <laughs> นี่ครับ เนี่ยกัดกินหมด นะครับ อันนี้ก็คือสลัดกรีนคอสนะครับ ที่ปลูกใส่ถังแต่ว่าบ่งามปานใดเนื่องจากว่าน่าจะ เขาเรียกว่า ดินหน่อยเนาะ ดินหน่อยอาหารบ่สมบูรณ์อาหารบ่ถึง เท่าใดนะครับแต่ถ้าเป็นยามหนาวนี่รับรองว่างามแน่นอนนะครับกระถางแบบนี้เพราะปลูกใส่ถุงดำก็งาม อากาศมันร้อนเหลือเกินนะครับช่วงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็ปลูกยากโคตรๆเลย ขึ้นช่าย เลยสมัยมาล้อมมาแหลมนะครับ อันนี้เป็น มะเขือขาวมะเขือเปราะนะครับมะเขือขาว ชึบ อันนี้เก็บกินหน่วยตลอดปีเลยนี่ครับออกดอกตลอดคือกันนะครับอันนี้ผมแต่งสาวให้แล้ว ถอดใบไม้แล้วออกดอกเลยนะครับได้กินหน่วยทันทีนะครับ อันนี้ก็พริกปลูกใส่ อันนี้ก็เป็นพริก ขาวซื้อหยังบุ บ่จักซื้อครับแต่ว่าเวลาเขาออกเขาออกเป็นช่อนะครับ มาเบิ่งตัวที่ออกเป็นช่อนะครับ เดี๋ยวตามมาเบิ่ง นี่นะครับ เขาจะออกเป็นช่อลักษณะนี้ครับ เป็นช่อช่อเดี๋ยว ช่อยังไงอยู่เสร็จแล้วเก็บกินหมดแล้ว เนี่ยครับ จะออกเป็นช่อลักษณะนี้นะครับ เนี่ย กินแซ่บนะครับเผ็ดดีนี่ ออกเป็นช่อเป็นช่อ ตัวนี้ก็บ่สมบูรณ์ปานใด อ่าเดี๋ยวมาตามมาเบิ่ง อันนี้ก็เป็นฝรั่ง นี่คือฝรั่งกิมจู ตัวนี้ห่อแล้วนะครับ ห่อลูกได้ อาทิตย์กว่าแล้วนะครับ กิมจู อันนี้เป็นมะนาวแป้น ดอกว่าซื้อเขามาครับ แต่เขาบอกว่าเป็นมะนาวแป้นแต่ว่าเราออกมาแล้วบ่รู้เป็นมะนาวแป้นบ่ <laughs> แต่ว่าเพิ่งรู้แต่ว่ารู้สึกว่าหอมดีนะครับหอมแล้วก็ อันนี้ปลูกมาเป็นสิบปีแล้วเลยครับนี่เขาจะออกลูกหลายปีนี้ เนี่ยลูก เนี่ย เป็นลักษณะนี้ครับ ส่วนด้านในก็มี เนี่ยออกหลาย เป็นลูกน้อยๆแต่ว่าน้ำหลาย เม็ดหน่อยนะครับ หอมมาตำหุงนี่แซ่บๆนี่ อ่าเดี๋ยวมาดู นี่สุดยอดข้าวโพดครับ นี่คือสุดยอดข้าวโพด ราชินีทับทิมสยามนี่ ของดีให้เบิ่งซ้ำนี่ละขี้คร้านย่างเข้าไป ไม่อยากเปิดกรง ครับ อันนี้ปลูกมาได้จักมื้อแล้วฮะ ก็น่าจะประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับเดือนกว่า นะครับ หลังจากใส่ปุ๋ยแล้ว เนาะถัดมาก็ จะตามมาอันนี้บักนาว อันนี้บักนาวเป็นบักนาวพันธุ์เขาครับเขาบักนาวแป้น เรามาจากสารคามตัวนี้ หน่วยใหญ่ดีเลย หน่วยค่อนข้างที่ใหญ่นะครับนี่ มือมือก็ โอ้มือกับมือดำๆนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ตอนไว้นะครับเริ่มออกหากเลยดิ เดี๋ยวหากเลยขาวๆหน่อยๆนี่ เอาเขาไปหัวเนี่ยครับหากเริ่มออกแล้ว นี่สีดา กิมจูนี่ตอนเองนะครับตอนเอง ตอนเองขยายพันธุ์เองนะครับจากหนึ่งมาเป็นสองเป็นสามเป็นสี่กับเป็นสิบนะครับ ก็หลายต้นขึ้นนะครับ ตัวนี้ลงได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ลงดินได้ถึงเดือนบ่ บ่ถึงมาได้ครับวันถึงเดือนดี นะครับ ตอนนี้จะเป็น สวนมักซิดานะครับ แต่ว่าอันนี้มะม่วงเราตัดออกครับเพราะว่ามักซิดาใหญ่แล้ว มะม่วงมันมันพืชเศรษฐกิจ มักซิดานี่เราสามารถเก็บกินได้ตลอด ถ้าเราดูแลดีนะครับให้น้ำดี เป็น ผลไม้ที่ออกตลอดปีเลย ครับ ให้น้ำดีนี่รับรองเลยครับได้กินตลอด อันนี้ปลูกได้หกเจ็ดเดือนที่กันนะพวกนี้ สามารถเอาไว้เก็บลูกได้แล้วนะครับ เนี่ยห่อถุงใส่ถุงแล้วมีลูกให้แล้ว พามาชมสวนตอนนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยมันก็เลย แปลนมองยังไง นักสีดาอันนี้ยืดนี้ต้นมะม่วงนะครับ นะครับ อันนี้เป็นต้นดอกฟักคิกนะครับนี่ เนี่ยผู้เดียวเกี่ยวกอไว้นอกแบบที่นี่ ดอกฟักคิกครับ ที่ต้นใหญ่แล้วนะครับให้ผลผลิตแล้วกินแล้ว ตอนนี้ดอกเบิดแล้วพอเก็บกินปลูกบ่หลายนะครับเนี่ยมันสิบกว่าต้นนึงอยู่ถึงสิบต้นบ่นะครับ นี่คือดอกฟักคิก อันนี้เป็นถั่วขอ ถั่วขอถั่วขอถั่วขอ นะครับนี่เป็นถั่วขอ ทุกที่นะครับเป็น พืชที่สามารถกินได้เบิดครับ ปลูกสิ่งที่เราสิกินแล้วก็กินแนวเราปลูกนี่แหละนะครับ ในสวนเกษตรข้างบ้านนะครับ มีทุกอย่างนะครับ เป็นสวนเกษตรอินทรีย์เด้อ อ่า นี่ต้นหยังนี่มายาวแท้นี่มาเบิ่งดู ปะโถมาสูงแท้ โอ้ยพ่อเอ้ยมาสูงแท้ บักฮุงครับนี่ ดกว่าซั่นนะครับ โอ้ สูงหลายครับ แม่ยามสิกินได้แม่สาวต่อยเอา สูงคักสูงเนี่ยเดี๋ยวมาเบิ่งแปลงด้านหน้าครับ อืม อันนี้คือแปลงด้านหน้านะครับสวนเกษตรข้างบ้าน อันนี้เป็นคะน้าขึ้นบ่งามนะครับคะน้าก็เพาะยากนิดนึงแต่ก็ขึ้นให้อยู่นะครับ อันนี้เป็นของสวนเกษตรข้างบ้านด้วยกันอยู่ด้านหน้า อันนี้สะระแหน่นะครับผักบุ้งนะครับ นะครับ นี่ สวนเกษตรข้างบ้านแบบพอเพียงนะครับ โอเค ขอจบส่ำนี้ละ